ก็ขอสวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับเมื่อท่านถูกลุกล้ำที่ดินสปก.เราปลูกต้นยางไว้อาจจะไม่เต็มแปลงเราปลูกต้นยูคาลิปตัสปลูกอะไรไว้ ก็แล้วแต่ที่ไม่เต็มแปลงนะครับ เราอาจจะไปทำมาค้าขายไปสักปี สองปีแต่เราก็ให้คนดูแลน้ำยางหรือดูแล ต้นไม้ที่เราปลูกไว้อยู่ ทีนี้มีการลุกล้ำ นะครับที่ดินข้างเคียงลุกล้ำเราเข้ามา ในส่วนที่เราไม่ได้ทำประโยชน์หรือทำประโยชน์ก็ดี นะครับเราจะมีวิธีจัดการและดำเนินการอย่างไร นะครับวันนี้ผมจะมา มีข้อมาแนะนำนะครับค่อยๆฟังไปเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวีดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเห็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ในส่วนของที่ดินที่ถูกลุกล้ำเข้ามานะครับ วิธีขั้นตอนแรกเลยที่เราจะทำได้นะครับ เราจะต้องไป พบเจ้าหน้าที่สปก.นะครับไปพบเจ้าหน้าที่สปก.เพื่อ ให้เจ้าหน้าที่สปก.ออกมารังวัดสอบเขตให้ ก็คือเราไปยื่นขอสอบเขตที่ช่างรังวัดสปก.นั่นแหละครับ นะเราไม่สามารถไป แจ้งความบุกรุกลุกล้ำเราทำได้แค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้แต่ถ้าจะไปแจ้งความดำเนินคดียังไม่สามารถทำได้ ยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวเข้าข่ายแจ้งความเท็จอันนี้หนักนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแรกและขั้นตอนแรกเลยท่านจะต้องไปที่ สำนักงานปฏิรูปที่ดิน นะครับไปติดต่อช่างรังวัด แล้วก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสปก.ว่าท่านจะให้ ความคิดเห็นอย่างไรและคำแนะนำแบบไหน นะครับ เสร็จแล้วถ้าในส่วนของเจ้าหน้าที่ออกมารังวัดให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วสอบเขตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีหนังสือไปยังที่ดินข้างเคียง นะครับให้มาดูแนวเขต เพราะว่าเราไปขอสอบเขตนะครับก็จะคล้ายๆกันกับลักษณะของ กรมที่ดิน นะครับที่เราแจ้งไปสอบเขตในที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับคล้ายๆกัน ทีนี้เมื่อ มีการออกมารังวัดสอบเขตแล้วนะครับ เราจะรู้ถึงตำแหน่งที่ดินที่แท้จริงว่า ที่ดินข้างเคียงที่ติดกันกับเรานั้น ได้ลุกล้ำเราเข้ามาจริงๆหรือไม่ นะครับ อันเนี้ยเราจะสามารถรู้ได้เลยและไม่สามารถ ครอบครอง ปรปักษ์และไม่สามารถ แย่งสิทธิการครอบครองได้นะครับเพราะว่าที่ดินเป็นของรัฐ สองอย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ไม่สามารถทำได้ นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่สปก.ออกมาแล้วดูรูปแปลง ดูรูปแปลงและแผนที่ดูตำแหน่งระวางพิกัดต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่สปก.สรุปออกมาแล้วมีการลุกล้ำจริง อันนี้ก็จะเจ้าหน้าที่สปก.ก็จะให้ พูดคุยกัน เจรจากัน และสปก.เองก็จะร่วมเจรจาด้วย นะครับ หาทางออกร่วมกันทีนี้ก็ให้คนที่บุกรุกเราเข้ามาถอยร่นออกไป นะครับก็เป็นอันเสร็จ นะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับมันยังไม่จบ อันนี้คือกรณีแรกถ้ายอมกันง่ายๆมันก็จบ นะครับเจ้าหน้าที่ก็หอบข้าวหอบของรังวัดกลับบ้าน นะ เราก็ขยายอาณาเขตออกไป หรือถ้าเขามีผลผลิตอยู่แล้วเราอาจจะให้โอกาสเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปก่อนในระยะสั้น นะครับไม่ใช่ระยะยาวนะถ้าระยะยาวให้สั่ง นำออกทันทีภายใน สิบห้า วันหรือ สามสิบ วัน นะครับหลังจากที่สปก.รังวัดให้แล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ยินยอมกัน เอาเจ้าหน้าที่ออกมาสอบเขตเสร็จแล้วแล้ว ปรากฏว่าคนที่ เจ้าหน้าที่สปก.บอกว่าได้ลุกล้ำจริง ปรากฏว่าเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเป็นที่ดินของเขา นะครับ อันนี้จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่สปก.มีสิทธิ์ที่จะ ชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะครับชี้เด็ดขาดได้เลย เพราะที่ดินสปก.เป็นของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินอยู่แล้ว ที่มีอำนาจชี้ขาด ตามแปลนแผนที่ตามรูปรูปแปลงแผนที่อยู่แล้ว เพราะว่าก่อนที่จะออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้ ไม่ได้ออกมั่วๆครับพี่น้องครับ เราไปขอออกเนี่ยเจ้าหน้าที่ออกมารังวัดให้เขาขึ้นรูปแผนผัง มีระวางพิกัดตำแหน่งชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นจะมาลุกล้ำเข้ามาแล้วบอกว่าแย่งสิทธิการครอบครอง มาตราหนึ่งสามหกเจ็ดมาตราหนึ่งสามแปดสองพวกเนี้ย ไม่ได้และอาศัยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดห้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับเพราะเป็นที่ดินของสปก.ไม่สามารถยกอายุความขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินได้ นะครับ ทีนี้ถ้าสปก.ไม่ทำให้นะ สปก.ก็จะบอกเราอีกแบบหนึ่งว่า ถ้างั้นน่ะให้เราฟ้องขับไล่ พี่น้องครับ ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะ คนที่จะฟ้องขับไล่ ก็คือเจ้าหน้าที่สปก.หรือปฏิรูปที่ดิน มีหน้าที่ฟ้องขับไล่คนที่บุกรุกที่ดิน ของผู้ที่สปก.อนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ ไม่ใช่ให้ผลักภาระมาให้ประชาชนไปฟ้องกันเอง นะครับ เพราะประชาชนเป็น เพียงผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปอยู่ในที่ดิน แต่ให้ไปฟ้องขับไล่คนที่บุกรุกเข้ามาในที่ดิน นะ อันนี้ผมก็มองว่าไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ นะครับ แต่หลายเคสมากที่เจ้าหน้าที่สปก.ไม่ดำเนิน ตาม กฎหมาย ไม่ดำเนินตามสิทธิ์ของตัวเอง นะครับ ให้ประชาชนฟ้องขับไล่ โอเค ก็มีการ ยื่นฟ้องกันทีนี้นะครับ ก็ใครผิดใครถูก ก็ว่ากันที่ชั้นศาล แต่ขั้นตอนแรกศาลท่านจะนัดไกล่เกลี่ยเจรจาก่อน นะครับ แต่ท่านอย่าลืมนะ ถ้าท่านยังไม่มีเงินจ้างค่าทนาย ท่านสามารถไปร้องขอที่ สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ ประจำจังหวัดได้เลย ก็คือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ นะ และสำนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิ์เนี่ยท่านสามารถ ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเจรจา ได้เลย นะครับ แต่ถ้าไปปรึกษาท่านแล้ว ท่านเรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยไปพูดไปคุย ยังตกลงกันไม่ได้ ต้องจ้างทนายสู้กันที่ศาลครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ส่วนใหญ่เลยนะ ผมบอกให้ คนที่ไม่มีชื่อในที่ดิน นะครับ ส่วนใหญ่จะสู้คนที่มีชื่อในเอกสารและทำประโยชน์ในที่ดินไม่ว่าจะเต็มพื้นที่หรือไม่เต็มก็แล้วแต่ นะครับ เพราะว่า คนที่มีชื่อก็คือคนที่ได้รับอนุญาตจากสปก.ให้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินครับ ส่วนคนที่เข้ามา โดยไม่ได้รับอนุญาตก็เข้าข่ายข้อหาบุกรุกครับ มีโอกาสแพ้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เว้นเสียจากว่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่คุณมีสิทธิ์ชนะนะครับ เสร็จแล้วก็เอาคำสั่งศาลอันถึงที่สุดแล้ว ผมรวบรัดตัดตอนเลยนะ เอามายื่นที่สำนักงานสปก.จังหวัดที่ที่ดินตั้งอยู่ เราอย่าเอาคำสั่งศาลไปขับไล่ เขาเองนะครับ เราจะต้องให้ เอาคำสั่งศาลถึงที่สุดแล้วมาให้สปก.ให้สปก.ไปดำเนินการ ถ้ามีคำสั่งศาลมาแล้วสปก.ยังไม่ดำเนินการอีก เราก็ต้องร้องเข้าไปที่สำนักงานสปก.ส่วนกลางแล้วแหละครับว่าสปก.จังหวัดนี้ บอกให้ ข้าพเจ้า ฟ้องร้องกันระหว่างประชาชนกับประชาชนแล้วจนมีคำสั่งศาลออกมาแล้วสปก.ก็ยังไม่ทำการขับไล่ตามคำสั่งศาล อันเนี้ย เราอาจจะ ฟ้องที่สปก.อีกก็ได้ครับ ในข้อหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับเพราะว่าสปก.เองเป็นผู้บอกให้เราไปฟ้องแล้วเอาคำสั่งศาลมานะครับหากชอบช่องผมอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและก็ใครอยากจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินทุกประเภทใต้คลิปวีดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปแล้วจะเจอไลน์ส่วนตัววันนี้หนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ